สวัสดีครับ เอฟซี มื้อนี้มาติดตามปู่กืกอีกตามเดิม ตามของปู่
เอาสาดมาลูก มาขอโชคนำปู่ ปู่เอ้ย หลานน้อยมาขอโชคนำปู่อีกนะ
บ่เป็นหยังดอก บอกข่าวดีเนี่ย เพราะว่าเพิ่นอยู่สถานที่เดียวกัน ครั้งแรกว่าจะไปหาหลวงพ่อแม่นั่นแหละ
เอานาย
เพิ่นก็เตรียมดอกไม้ ขอเป็นเรื่องของเกียรติ
ตาคือว่ามาจุดเทียนค่ะ โอ้ นั่นเด้ เทียนยังอยู่อยู่ บ่
อ้อมโพนเลยนะ อ้อมจอมปลวกปู่เลย
ธูป
เดี๋ยวเอาเทียนมาหลายๆ เลยเด้อ เอาไปจุดแต่เขาห้องนี่
เด้อ
เอามาหลายๆ ใส่อยู่ใส่เนี่ย
เทียน
ใส่เทียน
เทียนเก่ายังเหลืออยู่ด้วยล่ะ
เทียนเก่าน่ะ
โอ้ เทียนนั่นน่ะ เอา
เทียนเก่าก็ยังอยู่ก่อน
ยังแล้วมอดไว้เด้ เออ มื้อนั้นมอดเด้ หมอดไว้บ่ย่านมัน
อืม
ตอนนี้มัน
จุดเลย
ย่านมันใหม่
จุด ให้เพิ่นแจ้ง
ให้เพิ่นหูแจ้งตาใสให้เพิ่นเห็นหูเนาะ หูแจ้งตาใส เฮ็ดอันนี้ก็มันได้เจริญเจริญ เฮ็ดเยอะบาดนี้จังซี่ล่ะ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี หลังจากปีใหม่แล้วรับโชครับหมานบาดเฮา มื้อ สมควรที่เฮาสิได้แล้วบาดนี้ งวดว่าหันบ่เข้าถ้าสิบ่มาตามก็ย้านผู้เกิดว่า
เป็นผู้ให้เพิ่นก็สิให้คือเก่าแล้ว
ผมเคยให้ กูให้มึงไปแล้ว มึงบ่มาตามอีกเลยเนาะเพิ่นสิว่าอีกล่ะเลขว่าเขาเพิ่นสิว่า
ตาม FC เบิ่งไปพร้อมๆกัน
ต้องตาม เฮ็ดจังได๋ได้โอ้นี่ได้มองเพิ่นขึ้นใหม่อีกตัวนี้ อุดยาอ้อมเลยให้เห็นหง ให้ปู่เพิ่นเห็นหงนำ บ่เห็นหง อ้อมยายมาให้เพิ่นเห็นหงมองเห็น งามมาก
จุดธูปก่อน
นักเล่มแล้วสี่เล่มดี
จุดเลย
บ่เป็นหยังหรอกจุดไปซ้ำเดียว เออเอาซ้ำนี่ละ มันปักยาก เออบ่เป็นหยังจุดแล้ว
เขาตั้งไว้แล้ว
เออฮะบ้านนี้ มา
หยิบน้ำ
ติดเบิดแล้วติ
เออ ดอกหนึ่ง เขาตั้งไว้แล้ว
เอ้ย
โอ้ย
แสดงว่าตาไว้เห็น
อยู่ต่ำๆหน่อยสิ
อืม ตาไว้เห็น ขวดน้ำ นายเอาขวดน้ำให้ตา
เออ
ตั้งไว้ เปิดฝานะ นี่มันเขาเอาหนึ่งกับแม่
นั่นน่ะขาวๆน้อยๆนั่นน่ะ
เฮ้ย
นี่นั่นน่ะ
นี่นะ เอาตรงๆเด้อ อย่าปิดอย่าบังเด้อปู่กึกเอ้ยหมวดนี่ <coughs> เออเด้อเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีผู้เพิ่นปกปักรักษาหล
ฟังดีๆ
วงพ่อใหญ่ก็ดี หลวงพ่อใหญ่ก็
เรื่องไปไงก็ดี
เออหลวงพ่อใหญ่ก็มาโปรดมาผายลูกหลานเด้อหลานน้อยเอ้ยนี่ หลานน้อยเด้อ
เจ้าบ่ส่งหลานน้อยเรียน
เออ ก็บ่ส่งหลานน้อยเรียนนี่อยู่
ลูกหลานหรือว่ามีเงินสิส่งหลานน้อยเรียนสูงๆเด้อ
เออ หลวงตาเอ้ย
พ่อใหญ่เฮงมักแต่คนเรียนหนังสือเด้อ
มา บอกลูกหลานเด้อ ตั้งแบบไหนเนาะเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ดินกระดิน
นี่เด้ข้างล่างมองตีนเจ้า
ดินกระดินแกนแกนบอก
นี่นี่นี่เนี่ยมองหัวเขา
เดี๋ยวเอาขวดเข้านี่
เออเอาขวดเจ้าเอาน้ำ
เนี่ยมันของสิปลอดภัยเนาะ
เออสบายเลย
นี่ล่ะปลอดภัย
เอาน้ำใส่จักหน่อยขวดบ่เห็นเลย
มันตั้งบ่ตรง เอาผมไม่เอา
นายคันคู่
เอาบาดนี้ เอายกขันคู่ลูกเออบาดนี้เอา ขอมานั่งนี่เออ ติดน้องเลย เออติดน้องเลยเพราะว่าพอกระสวดพี่ เออ เอาอันนี้ ของเขา
เอาไว้เอา ขอโทษกับหลวงปู่
สาธุยกดีๆตั้งจิตอธิษฐานเอาดีๆเด้อลูกเด้อ สาธุภะริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิจิตาจิตาปริตังพนันตุ สาธุสเขกาเมจารุเปสิลิจิการตเตจันทาริเควิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคาหะเน เขหะวัตถุมหิ เขเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขา คัมภันธะนาคา ติฏฐันตา สันติเกยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สาธุ สาธุ <coughs> เด้อคุณครูบาอาจารย์ ลูกหลานย่อโยนคู่ค่ายถวายขันห้าขันแปด ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำปู่กือ ให้ครูบาอาจารย์จงประสิทธิ์ประสาทเฮ็ด ลูกหลานเฮ็ดอะไรลงไปขอสำเร็จผล ลูกหลานเฮ็ดอะไรลงไปก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง สาธุเด้อ ครูบาอาจารย์ก็ดี หลวงพ่อใหญ่ก็ดี อย่าได้ขัดได้ขวาง อย่าได้นี่ลูกหลาน ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำปู่กือเด้อมื้อนี้ จงมาประสิทธิ์ประสาทเด้อ ตั้งจิตดีๆ ลูก วันนี้ สาธุ นะ สวดให้ได้เด้อ พอบ่อัญเชิญเด้อ เพราะว่าโตสวดได้แล้ว สาธุ สวดให้ได้ <coughs> ถ้าสวดหลายๆ บทเนี่ยมันสิขลัง เออปู่กืกเอ้ย ลูกหลานบ่ได้รบกวนเด้ ลูกหลานมาขอเด้ ดูปู่เอ้ย
165
มาแล้วนะ ว่าจังไหนเหรอ
ว่าจังไดเนาะปู่ ปู่เฒ่าติ ปู่อยู่นี่ติ
แม่น
ตัวไหนล่ะปู่
165
165โอ้ย จังได๋เขาว่าจังได๋เนาะปู่เอ้ย 165 แม่นแท้ตัว
แท
สองตั้ วเด้อล่ะ สองตัวมีบ่
92
สองตัว 92
92
เออ
เลขงาม
ปู่ ให้มันจ๋าๆเด้อปู่เด้อ งวดนี่เด้อ
ออกแท้บ่ล่ะปู่
แท้
หลวงพ่อใหญ่
แท้แฮงเลยเนาะบัดนี้
บอก
บ่ตั๋วลูกตั๋วหลานตั๋วบัดนี้
บ่ตั๋วตั๋ว
บ่
ลูกหลานหมดหลายเด้ว่าหั่น
งวดว่าหั่นบ่เข้าเลยนี่ หนึ่ง
วันนี้เอาตรงๆเลย แท้เลยแม่นบ่ปู่
แท้
แท้เลยนะครับ สาธุเด้อปู่เอ้ย
สองตัวหยังก่อ 92 ติ
92 เก้าเป็น 62 นำเด้อพ่อ
เก้า สอง จอมปลวกปู่กืก
พ่อตาบ่ดี
เขียนบ่ดี
เขียนให้เพิ่นแน่ เพิ่นตาบ่เห็นหุ่งแน่
92 ก็จะเป็น
เออ
62
ปู่สิกินหยังน้อปู่
น้ำแดง
น้ำแดง โอ้ มื้อนี้บ่ได้เอาน้ำแดงมา กินน้ำเปล่าเด้อมื้อนี้
โอ้
หลานบ่ได้เอาน้ำแดงมา
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง หลานให้น้ำเปล่าอยู่มื้อนี้ เพราะว่าน้ำแดงบ่ได้ติดมา
087 8879
093
ปู่อยู่นี่ติ
แม่น
9 จอมปลวกปู่กืก
อยู่กันหลายคนบ่
หลายคน
มีผู้หญิงบ่จ้า
บ่
โอ้
ย่าก็บ่มี
บ่
ถามก่อนพ่อ ถามก่อน งวดที่แล้ว โอ้ ลูกหลานหมดหลาย งวดนี้ให้แม่นแท้เด้อ ให้มันแท้มันจริงเด้อปู่บัดนี้ แท้ตั๋วงวดนี้เนาะ
แท้
บ่ตั๋วลูกตั๋วหลานตั๋ว
บ่
โอ้ สาธุ
สาธุ
เด้อ เพิ่นสิให้อยู่ดอกพ่อ เพราะว่ามันหั่น
งวดว่าหั่นมันบ่อันนี้เนาะ
มื้อนี้มื้อสันวันดีนำ
งวดว่าหั่นเพิ่นก็ให้อีหยังล่ะ 195 ติ มันนั่งตีลังกาเนาะ มันก็คนละอย่างกันเนาะ แม่นบ่ มันก็เลยกลายเป็นจังซี่
เดี๋ยวเด้อ
ลูกหลานแปลบ่ถืกเด้อ ต้องให้ตรงๆ นะเนาะ แม่นบ่
เดี๋ยว
หลานมันปึก
ปู่ ให้ปู่ถือเลขให้บ่งวดนี้ ขอล้างก่อนสิ
มันสิ
เอา ขอก่อน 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 อันนี้
มันสิ
กินง่ายเนาะ
เฮ้ย
มันหาย
เป็นว่าจังไหนเนี่ย บอกฟังมึงดูบอกให้ FC ฟังมึงดู
เพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใดดอกเพิ่น
ให้เลขเลย
เพิ่นลงจากนี่มาสิ
เพิ่นย่างมาจากพู้นจากศาล
เอายาง
ยังมาจากศาลหนมองเก้าคนนี้
ย่างมาจากบ้านเพิ่น
โอ้ยางมาแต่ศาล
เออ
บ้านเพิ่น
เที่ยวก่อนที่ว่าบอกตรงๆกับ
เออกันยางมาจาก
ยางมาแต่ศาล
เออ
เพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่พุ่น
เมื่อก่อนเพิ่นก็ยางมาจากพุ่นเหรอ
น้องลูกดิกลองสู้เลยจังหน่อยมึงลูกไปคุยกันอีกจังหน่อย
สิช่วยเพิ่นช่วย FC เบิ่ง
เบิ่งก่อนเดี๋ยวเด้อ
เออ
ถือไว้ก่อน
ถือไว้ก่อนถือไว้ดีๆ เออ
เดี๋ยวนะเพิ่น
จะดีน เออ
งวดวันที่17 มกราคม 69พ่อเขียนตามบนเนี่ย ปากกาบ่ออกเดี๋ยวไปแป๊บนึง
<laughs> 17
17
มค
ปากกาบ่ออก
มค
มค ออกอยู่69ออกอยู่ออกอยู่ออกอยู่
9
มันบ่ชัดบ่
มอมาเขียนไหมนะพ่อมอมา เออโอเคอ่ะ
อืม
เอาสู้ไหมลูก
ปากกา
คักๆเลยเหรองวดนี้
ปากกาก็หลายแท่งอยู่ดอกแต่ว่าจับถือแท่งบ่
มองบ่ค่อยเห็น
ปากกาบ่ค่อยชัด
ชัดบ่
ชัดอยู่พ่อ
เออ
17 มกราคม 69นะครับจอมปลวกปู่กึกนะครับ
จอมปลวกปู่กึก
งวดนี้ให้ทั้งสองตัวอีก
<coughs>
262
โอ้สองกับหก
โอ้เลขงามเลยพ่อเนาะ
งามงามเลย
เลขงามแม่
<coughs>
โอเค
ครับ
เตะสังให้เพิ่น ให้ไว้ให้ปู่ เป็นคนหมอดเทียน เอาไปไว้แล้วหมอดเทียนพร้อมจ้ะ
เป็นยางมาตรฐานเลยพ่อ
เพิ่นยังมาจากศาล
อืม
บ้านเพิ่นอยู่พุ่นน่ะ
มา พวกก้อนก็ยังมาจากศาล
นั่น
เอาเด้อปู่เอ้ยลูกหลาน นี่เด้อลูกหลานบูชาเด้อนี่ ดับไว้ก่อนญาติมัน
ดับเทียนกันพ่อ
อันตราย เนาะแม่นบ่
แล้วย่างหาอ้อมกลับก่อน
แม่นเอาพ่อยางอ้อมเลยก็ได้
มันอันตรายโอ้เฮ้ยนี่เด้นี่ตัวเลขน้ำถูกงามแต่ว่า
ตัวไหนล่ะพ่อ
เบิ่งดูหนึ่งง้อลองของอยู่นี่
ถ่ายรูปเพิ่น
นี่ เข้า
เก้าหยัง
เห็นเป็นตัวเดียวเลยเป็นเลขเก้าขอดโอโวอยู่
เอาพ่อดับเทียนกัน
งามว่ะ
นี่ไงเก้า ไม่เห็นหนึ่งละ
เลขหนึ่ง
เออนี่
น้องลูกดิกเห็นเนี่ย
หนึ่ง
ไหนในทูบนะ
เออนี่ไง
หนึ่งหยังลูก
นี่91
91เห็นในทูบนะ91
อืมนี่เก้านี่หนึ่ง
เออ
91195เอาตรงกันเลย
910นี่ศูนย์นี่นี่
ไหนศูนย์
ศูนย์ขอดนี่
เออ
นี่ศูนย์นี่
เออแม่นอีหลีว่ะ
910
910 019 190 190 เอ้า ช่างเถาะเลข
ดังไปแล้วเนาะ
เออ อันนี้ไปแล้ว เลขในปูธูป ในธูปก็เป็นจังซั่นละ เออ ไอ้เฮาแปลก็แปลยากเนาะ แม่นบ่ เออ เฮาก็บ่ฮู้จักสิแปลดอก ก็ซ่างเพิ่นตัวอันนี้ในธูปนี่ ถ้าผู้ใดเอฟซี ผู้ใดเพิ่นฟังก็ให้เพิ่นพิจารณาเอา แต่ว่าเฮาก็เอาของจริงนี่ล่ะ เอาตัวเพิ่นบอกนี่ล่ะ ฮ้องปากบอกนี่ล่ะ
ดับสะเก็ดมันด้วย
มันเป็นหยังล่ะนี่
สะเก็ดมัน
สะเก็ดขี้ธูปนะ
เออ สองอันเนี่ย
ไหนล่ะ อันหนึ่ง
นี่
เอาน้ำ เอาน้ำมา เอาน้ำปู่กึกมาเท เออ เทให้เพิ่น หดไว้ เออ อย่าสู่ให้มันสร้างปัญหาเด้อปู่เอ้ย
แม่
เอาลูกหลานเทออกไปแล้ว บัดนี้ให้ไปแล้ว
อ่ะ ในนี่
บัดนี้ลูกหลานก็จักสิว่าจังได๋ล่ะ ลูกหลานก็สิอำลาพาจากตัว ปู่ก็ดี ปู่ให้แล้วเนาะ แม่นบ่ จะว่าอีหยัง บ่ทำไม
มาตามต่อให้งวดของ
จะเก็บอยู่
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มั่นใจบ่พ่อมาทางนี้
มั่นใจ มั่นใจ ถ้าเพิ่นว่า ถ้าย่างมาจากศาลนี่มั่นใจเลย
อ๋อ เพิ่นย่างมาบอกเหมือนที่บอกตรงๆ เนาะ
เออ งวดนั้นน่ะ งวดที่ 52
เออ ก็สาธุ สาธุ สาธุ ผมว่าเต็มๆ แล้วบ่
สาธุเด้อ
ครับ สาธุ สาธุ
เอามา ครับ ครับ เออ ขออำลาพาจาก สวัสดีครับ เอฟซีทุกคน สวัสดีครับ